สวัสดีและขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง First Play ครับ วิดีโอในวันนี้จะมาโฟกัสกันถึงเรื่อง Stash Tab หรือช่องเก็บของที่เกมมีมาให้ ต้องบอกว่า Path of Exile 2 ถึงจะเล่นฟรี แต่ทีมพัฒนาต้องกินต้องใช้นะ นอกจากพวกเขาจะขายของตกแต่งสวยงามแล้วเนี่ย ยังใส่ข้อจำกัดบางอย่างที่ต้องเสียเงินซื้อเข้ามาด้วยครับ ซึ่งส่วนที่เห็นได้ชัดและจำเป็นกับผู้เล่นมากที่สุด คงไม่พ้นช่องเก็บของนั่นเอง ในเมื่ออุตส่าห์จ่ายเงินเข้าเล่น Early Access กันแล้ว อย่างน้อยๆ สามร้อย เหรียญพรีเมียมที่แถมให้จาก Supporter Pack ชุดถูกสุด ก็น่าจะแบ่งเอาไปซื้อ Stash เพื่อความสะดวกสักหน่อยครับ เดี๋ยวเราค่อยๆจำแนกประเภทของมัน ไล่ดูว่าลักษณะเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ ควรจะเลือกซื้อแบบไหนดี ลำดับแรกเปิดมาปุ๊บเกมให้ Shared stash มาสี่แถว ถือเป็นช่องเก็บของมาตรฐาน ซึ่งจะวางอะไรลงไปก็ได้ และเห็นไอเทมภายในร่วมกันทั้ง Account หรือทุกๆตัวละครที่เราสร้าง เอาจริงๆ stash ชนิดอื่นมันก็ใช้ร่วมกันได้ทุกตัวละครอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่แบบนี้เนี่ยคือชนิด basic สุดแค่นั้นเอง เราสามารถซื้อ Shared stash เพิ่มได้แท็บละ สามสิบ เหรียญ ถ้าช่วงลดราคาจะเหลือ ยี่สิบ เหรียญ หรือถ้ารู้สึกว่ามันไม่จุใจเนี่ยยังมี Stash Tab Bundle ที่จะเพิ่มเข้ามาให้รวดเดียว หก แท็บ สนนราคาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ช่วงลดเหลือ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญ ส่วนตัวผมมองว่า stash ธรรมดาไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ของเดิม สี่ แท็บถือว่าเกมใจป้ำพอสมควร คือมันมากพอที่จะเก็บของใช้จำเป็นต่างๆ จนกว่าจะขึ้น End Game เลย เพียงแต่ต้องอาศัยการจัดวางเรียงให้เป็นระเบียบ ไม่ทำให้ตัวเองสับสน ถัดมาอันนี้ทีเด็ดและบอกเลยว่าทุกคนควรต้องมีไว้ใช้สอยครับ นั่นคือ Premium Stash Tab Interface ของมันเหมือน Stash ธรรมดา แต่เราสามารถแก้ไขชื่อแท็บได้ เปลี่ยนสีได้ง่ายต่อการจัดการ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยข้าวของภายในซึ่งเอาไปวางไว้ จะสามารถตั้งขายตั้งราคา เพื่อให้มันขึ้นบนกระดานเทรด Official ของเกมโดยอัตโนมัติ สถานการณ์ปัจจุบันถ้าใครรู้วิธีซื้อขายชีวิตจะง่ายขึ้นเป็นกอง ไอเทมดีๆ ราคาไม่แพงมีให้เลือกอยู่เต็มไปหมด สำหรับลิ้งก์กระดานเทรดเดี๋ยวผมจะแนบไว้ในคำอธิบายใต้วิดีโอนะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่สนใจ เราสามารถอัปเกรด Shared stash ที่มีอยู่แล้วให้เป็นพรีเมียมได้ในราคาแท็บละ สิบห้า เหรียญ ช่วงโปรโมชั่นจะเหลือ สิบ เหรียญ หรือถ้าอยากซื้อเพิ่มโดยไม่ยุ่งกับของเดิมมีด้วยกัน สาม ออปชั่นครับ Premium Stash หนึ่ง แท็บใหม่ ราคา สี่สิบ เหรียญ ถ้าลดเหลือ สามสิบ เหรียญ หรือ Premium Stash Bundle เพิ่มมาทีเดียว หก แท็บ ราคา สองร้อย เหรียญ ช่วงลด หนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญ และ Premium Quad Stash ที่ปริมาณช่องเก็บของข้างในใหญ่เป็น สี่ เท่าจากปกติ หรือพูดง่ายๆว่าเห็นแท็บเดียวแต่ได้ความจุเท่ากับ สี่ แท็บ ส่วนเรื่องราคาในก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ในกรณีที่ลดเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญครับ สำหรับตัวผมเองเลือกออปชันสุดท้ายนะ อาจจะไม่คุ้มค่าเท่า bundle แต่รู้สึกจัดการง่ายกว่า เอาเป็นว่ายังไง Premium Stash เนี่ยอย่างน้อยๆเราต้องมีเลือกกดซื้อตามที่ถนัดได้เลย รายการต่อไป Gem Stat Tab ระหว่างทางเราหา gem ได้ตลอดทั้ง Uncut Skill Gem Support Gem และ Spirit Gem พวกมันนี่ยังไล่ระดับรีเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆ หลายก้อนไม่ได้ใช้ทันทีนะครับ สำรองไว้ก่อนบ้าง หรือก้อนที่ตี skill ไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออก บางทีก็ยากจะจัดการ ซึ่ง Gem Stash จะเข้ามาอำนวยความสะดวกตรงนี้ ลักษณะของมัน clean clean ง่ายๆนะ มีการแบ่ง Uncut Gem ชัดเจนเรียงกันตามรีเวล ส่วนพื้นที่ด้านล่างเนี่ยไว้คอยเก็บ skill gem ที่ถูกทำขึ้นมาแล้ว แถมเรายังสามารถพิมพ์ search ค้นหาก้อนที่ต้องการได้ตลอด ในส่วนปริมาณบรรจุเนี่ยสามารถเก็บได้ทั้งหมดรวมกัน ห้าร้อย ก้อน ผมเชื่อว่าขนาดนี้มากเกินพอ เอาไว้แบ่งเพื่อนแบ่งฝูงได้เหลือเฟือ Gem Stat Tab ราคา สี่สิบ เหรียญ พอลดจะเท่ากับ สามสิบ เหรียญ ความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยต้นเกมยังไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ และถึงจะไปท้ายเกม ถ้าใครไม่รำคาญที่ต้องมานั่งเรียงเอง ผมว่าไม่ต้องซื้อก็ได้ มันจะมีประโยชน์มากๆต่อเมื่อเราเล่นหลายตัวละคร หรือในกรณีตั้งกิลเล่นกับเพื่อน สามารถซื้อเป็น tab ส่วนรวมใน guild stash ได้ ซึ่งอันนั้นเนี่ยดีงามนะ คอยแชร์ skill gem ให้กัน เพื่อนที่เล่นตามหลังได้ไม่ต้องรอ drop ให้วุ่นวาย ลำดับที่ สี่ อีกหนึ่งรายการที่ควรซื้ออย่างยิ่งกับ Currency Stat Tab ครับ เรียกว่าตั้งแต่เริ่มเกม ไอเทมประเภท Currency เป็นอะไรที่เราเก็บสะสมและใช้งานอยู่ตลอด ซึ่งข้างในแท็บสามารถเก็บพวกมันได้เกือบทุกชนิด ชนิดละ ห้าพัน ชิ้น เมนู interface จัดโซนทำให้เข้าใจง่าย ด้านบนเป็นพวกอัปเกรดหรือสุ่มค่า prefix ด้านซ้ายรวมของตีบวก Quality กับเจาะรู ด้านขวาตีบวก gem เพิ่มรู Support Gem ส่วนด้านล่างเอาไว้สะสมเศษต่างๆ ที่พอรวมครบเมื่อไหร่มันจะย้ายไปอยู่ในช่องตัวเองอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีพื้นที่เสริมให้เก็บ rune ได้ด้วย Currency Stat Tab ราคา เจ็ดสิบห้า เหรียญ เวลาลดเหลือ หกสิบ เหรียญ Stat นี้เนี่ยแทบไม่ต้องคิดมากนะครับ มีโอกาสกดซื้อเมื่อไหร่ ชีวิตเราเราจะสะดวกขึ้นทันตาเห็น ลำดับที่ ห้า Essence Stat Tab Essence เป็น Currency Item อีกประเภทที่มีไว้เพื่อฟังก์ชันการ craft โดยเฉพาะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยจะทำงานเจาะจงมากกว่าการสุ่มเปล่าๆ แบบพวก Exalt Orb หรือ Regal Orb เช่น Essence of Battle อัปเกรด Normal Item เป็น Magic โดยจะบวก mod ที่เกี่ยวกับ Attack ให้หนึ่งแถว ชิ้นส่วนของ Essence เนี่ยมีหลายชนิด ดังนั้น Stash จึงขายแยกออกมาเป็นของตัวเอง ซึ่งข้างในสามารถเก็บได้ ห้าพัน ชิ้นต่อหนึ่งชนิดครับ ราคาเริ่มต้นนี่อยู่ที่ สี่สิบ เหรียญ ถ้าลดเหลือ สามสิบ เหรียญ เอาจริงๆ ตั้งแต่ต้นเกมจนเริ่มเข้าสู่ End Game โอกาสเก็บสะสม Essence ยังน้อยเอามากๆนะ ดังนั้นผมมองว่าไม่จำเป็นต้องรีบซื้อ ไว้ช่วงหลังถ้าเราเริ่มรู้สึกวุ่นวายกับพวกมันเนี่ยค่อยจัดหามาก็ได้ ถัดไปลำดับที่ หก Flask Stash Tab พวกขวดเลือดขวดมานาเนี่ยเราเก็บรวบรวมไว้ได้ด้วย Flask Stash โดยพื้นที่ข้างในมีให้ทั้งหมด ห้าร้อย ขวดครับ สำหรับราคาแท็บอยู่ที่ สี่สิบ เหรียญ ลดแล้วเหลือ สามสิบ เหรียญ ว่าแต่ปัจจุบันต้องบอกตามตรงว่ายังไม่เห็นประโยชน์ของมันเท่าไหร่นะครับ เกมภาค สอง ระบบขวดยาเปลี่ยนไป อาศัยพกทีละขวดและ buff พิเศษเลือกใส่ชาม ต่างกับภาคหนึ่งที่ต้องพกหลายขวด แต่ละขวดมีฟังก์ชันการทำงานที่แตกต่าง ซึ่งเราต้องเลือกให้เข้ากับสถานการณ์ ดังนั้นในตอนนี้เนี่ยผมว่า Flask Stash Tab ปล่อยไว้ก่อนยังไม่ต้องซื้อดีกว่านะ ลำดับที่ เจ็ด Delirium Stash Tab Delirium คือกิจกรรม Endgame ซึ่งให้เราลุยเข้าไปในไอหมอก Delirium ยิ่งอยู่ในนั้นได้นานเท่าไหร่ในรางวัลที่ได้จะยิ่งสูงขึ้น อีกทั้งกิจกรรมดังกล่าวยัง drop วัตถุดิบสำหรับ craft อีกประเภท นั่นคือ Distilled Emotion ครับ ดังนั้นเจ้า Delirium Stash Tab จึงถูกดีไซน์มาเพื่อเก็บสะสม Currency Item ตัวนี้ ซึ่งราคาเริ่มต้นของแท็บเท่ากับ สี่สิบ เหรียญ และช่วงลดเหลือ สามสิบ เหรียญ สำหรับอรรถประโยชน์ของ Distilled Emotion ผมยังไม่เข้าใจมากนัก และด้วยความที่เกี่ยวข้องกับ Endgame เพราะงั้น Stash Tab ของมันเลยเอาไว้คราวหลังดีกว่า เชื่อว่าถ้าถึงตอนนั้นต้องมานั่งเก็บ ยังไงต้องกดมาใช้เหมือนกันครับ มาถึง Stash สุดท้าย Unique Collection Tab ดูไปอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่เหมาะสำหรับนักสะสมครับ โดยเราสามารถเก็บ Unique Item ทั้งหมดที่มีในเกมเข้าไปบนแท็บได้อย่างละชิ้น หน้าต่าง interface สามารถปรับแต่งขนาดได้ ด้านบนมีฟิลเตอร์เลือกกดให้โชว์แบ่งประเภท เรียกว่าเป็น stash เจ๋งๆ ควรค่าแก่การประดับบารมี ตัวมันยังประพฤติตนเป็น premium tab คอยเซตค่าตั้งขายไอเทมขึ้นบนกระดานเทรดได้ด้วยครับ ส่วนราคาของแท็บอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ ค่อนข้างแรงหน่อยนะ แต่ถ้าลดจะเหลือ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญ และนั่นคือชนิด Stash Tab ที่มีขายในปัจจุบันครับ สำหรับผมเองตั้งใจเหลือเงินพรีเมียมไว้นิดหน่อย ได้ข่าวว่าจะมีการอัปเดตเพิ่ม Map Stash มาขายทีหลัง ซึ่งตัวมันเนี่ยอำนวยความสะดวกเรื่องจัดการพวก Waystone ในแผนที่ The Atlas โดยตรง เอาล่ะเดี๋ยวสรุปทิ้งท้ายกันสักหน่อยนะ Stash ที่น่าสนใจควรค่าแก่การครอบครองเป็น Premium Stash กับ Currency Stash รองลงมามีแล้วดีชีวีง่ายขึ้นเนี่ยคือ Gem Stash และ Endgame ค่อยว่ากันอีกที Essence Stash กับ Delirium Stash ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเสริมก็ดีไม่มีก็ได้ ยังไงลองพิจารณากันดู เนื้อหาของวิดีโอก็จบเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ ให้กับเพื่อนร่วมเกม Path of Exile สอง ไว้เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจจะทำมานำเสนออีก แล้วพบกันใหม่คราวหน้ากับช่อง First Play สวัสดีครับ